อีริก Cantona epic ใหม่ที่มาวันจันทร์นี้นะครับผมเป็น เอ่อแพ็คของแมนยูแล้วก็อาร์เซนอลสองตัวนะไม่ไม่เอาแพ็คแมนยูล้วนมาวะเออ ก็ตันร้อยห้านะค่าพลังตันร้อยห้าผมอัพเป็น auto นะค่าพลังก็จะประมาณนี้นะครับผมสามารถปรับเพิ่มได้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคล แล้วก็ผมก็ใส่เป็น ball carrying นะครับก็จะเพิ่มพวก การเลี้ยงบอล speed balance อะไรเงี้ยก็ถือว่าเข้ากับ Cantona ได้ดีเลยนะเพราะมันจะเพิ่มความพลิ้วเพราะ Cantona เป็นนักเตะตัวใหญ่เนาะเออ skill ก็จะมี double ทง double touch มีโมเมนตัมนะครับก็เป็น skill พิเศษนะยิงไกล skill ครบอ่ะเออมี pinpoint ด้วยนะอย่างโกงอย่างตึงนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันในเกมว่า Cantona ร้อยห้าของเราเนี่ยจะโหดแค่ไหนเนาะผมจะเล่นเป็นแผน สี่ สอง เอ้ยเออ สี่ สอง หนึ่ง สามแล้วกันนะเป็นยืนเป็นกองหน้านะโอเคเป็นสไตล์ deep lying สามารถเล่น เอ็ม เอฟ เอส เอส ได้นะครับผมโอเค ไปดูในเกมกันเลยดีกว่าจะเป็นยังไงไป โอเคเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็ใช้เป็นทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อที่จะเข้ากับ Cantona ผมจะรู้ว่ามันเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ปกคอตั้งป่าวะไม่น่าตั้งนะมา Cantona ครับ เป็นตัวที่ไม่ได้มีความเร็วมากนะสไตล์คล้ายๆกับเคนอะ แต่ว่าตัวใหญ่ ความแข็งแกร่งมีความพริ้วนะฮะ โอ้โหแต่ว่าโดดโดดหรือเปล่าเออ เปิดมาในเกือบโดนนะ เปิดมาก็เกือบโดนแล้ว โอเคเปิดมุมว่ะ โฟเดนมากันไว้ก่อน กันไว้ปาเป้ สวยงามเอ้ยโอเคโฟเดนเปิดไป ติดกับโรเบอร์สันว่ะแต่ว่าโฟเดนแย่งมาได้ แต่ว่าเอ้ย Cantona ไม่ขึ้น Cantona ไม่วิ่งขึ้นนะสไตล์ deep lying นะนะ เดี๋ยวจะปรับเทคนิคแล้วกันนะเดี๋ยวครึ่งหลังเราจะปรับเทคนิคให้แกแบบไม่ต้องวิ่งลงมาช่วยนะไม่ช่วยเก็บรับอะไรเงี้ยเพราะแกมีความดุดันอยู่นะแกชอบเข้าบอลเปล่า เฮ้ยแต่ว่า เอ้ย มันตามบิบบิ้งว่ะ เอ๊บโอ้โหนิดเดียว ฝันได้โอเคฝันได้กันได้ไปฮะ ไปครับโอ้โหไม่ได้กระตุกกระตุกกระตุก กระตุกนิดหน่อย กระตุกนิดหน่อย อึบ อึบโอเค โห Cantona อึบโอเค ไปฮะ Cantona วิ่งแล้วอึบโอ้โหไม่ถึง โอเคกันได้ฮะเทเลอร์อันเดอร์อโน สวยงาม หวานเจี๊ยบ ทูพาสซิ่งโอเคไม่พาสซี่วิ่งแล้วก็ Cantona Cantona วิ่ง โอ้เอ้ยโอ้โหไม่ถึง Cantona วะเมื่อกี้มันไปให้ฟิโฟเดนเฉยเลยนะ วิ่งทำทางดีมากนะตัวเมื่อกี้ โอเค ไปฮะ โฟเดนไปละ แล้วก็มาที่ Cantona ยิงโอ้โหติด โอ้ติดเซฟ เมื่อกี้มันถ้าเล่นทางหน่อยก็จะอาจจะเข้าแล้วนะ โอ้เมื่อกี้แต่ว่าได้อยู่นะ Cantona เข้าฮอต โอเค อ่ะมาแล้ว กันสวย ไปฮะ โอ้ไม่ถึง คาโตน่าอุ้ยดักไม่ได้ ร่างนี้บอกเลยว่าดุดันนะว่าน่าจะเป็นร่างทีมแฟนบอลหรือเปล่า ไปฮะ โฟเดนไปแล้ว ด้านหน้ามีโอ้โหแต่ไม่ถึงว่ะเอาแล้วไม่เอาบอลนะ กันไว้กันไว้ เราจะบ้านคันโตน่าแบบสุดๆเลยนะเกมนี้ ตัวอื่นยิงเราจะไม่สนใจ โอ้โหมันส่งไม่ถึง เป้โอเค โอ้ยไม่ถึง จ่ายบอลอย่างมั่วตอนเนี้ย ไปฮะ คันโตน่าโอ้ยแต่ทำไมจ่ายเบาจังอะ โอเค คันโตน่าวิ่งมาแล้วครับผมไปตามวิ่งทำงานแล้ว ไหนดูความพิ้วดูความพิ้วอึ๊บเฮ้ยโอ้โหโดนโดนแซะบอล อ๋อออกฮะโอ้โห คันโตน่ายังไม่ได้ง้างเลยนะถ้าง้างเต็มๆนี่น่าจะเข้าแบบง่ายๆแต่เราเราเรา ถ้าถ้าไม่ไหวเกมนี้เดี๋ยวเกมหน้าเราเล่นหน้าคู่นะ อาจต้องเล่นหน้าคู่นะ วันนี้ผมเป็นเกมแรกของคันโตน่าด้วยนะฮะ อาจจะแบบยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ อันนี้เป็นแผนมีปีกนะอาจจะเล่นยากนิดนึงสำหรับคันโตน่านะโอเคฟาวฟาวอะไรวะเฮ้ย เดี๋ยวคันโตน่าตอนนี้ยังไม่ได้ยิงเลยนะ โอเคหมดครึ่งแรกนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อครึ่งหลังกันเลยแล้วกันนะครับก็ตอนนี้ยังไม่ได้ยิงเลยเท่าไหร่นะครับ ไปครึ่งหลัง เจออาร์เซนอลด้วยวะ มาฮะ คันโตน่าต้องได้ยิงสักสักลูกนะ เราก็ไม่ต้องยิงก็ได้นะแค่แบบรู้สึกว่าว่าเล่นวันเข้ามือหรือเปล่าก็น่าจะโอเคแล้วมั้ง แต่ว่าโฟเดนมันเป็นที่ลำวิ่งลงล่างแหละ เออบอลอยู่หน้าไม่วิ่งลงล่างเฉย อ่าลำหน้า ไปฮะราฟาเอล เปิดลูกนี้ ไปไม่ถึงว่ะ ไป โอ้ยมันส่งบอลไม่ถึงกันเลยอะ <laughs> เนี่ยถ้ามันส่งบอลไม่ถึงกันเลยวะ เกิดอะไรขึ้น ไป ไปไปโฟเดนเออแบบนี้แหละ จังหวะนี้ คันโตนาวิ่งแล้ว ยิงเออมาดิ หาช่องโคตรดี เอาเรื่องว่ะ Cantona นะฮะ สุดจัดสุดจัด เอาไปกอหนึ่งเม็ดน้อง เอาไปกอหนึ่งเม็ด โอ้ยยกมือขึ้นแล้วแบบวิ่งเข้าหาบอลเลยนะ โคตรดีอ่ะโคตรดีตัวนี้ ไม่ค่อยยืนรอบอลนะวิ่งรับมารับบอลนะนะ เออเพราะว่าเล่นหน้าคู่ก็เก่งนะไว้ตัวเนี้ยเพราะมันมี skill ส่งเยอะนะ ผมแนะนำเอาไปเล่นหน้าคู่ดีกว่าใครมี กับกองหน้าเก่งๆแล้วนะเล่นหน้าคู่คือโคตรเก่งอ่ะตัวเนี้ยผมว่า เออเลยบอลเลยบอล
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
ชิวๆชิวๆ ชิวๆเฮ้ยมันเปิด โอ้โหล้ำหน้า ใจหายหมด โอ้โหใจหายเลยเมื่อกี้ ใจหายนะใจหายนะเมื่อกี้ โอเค Cantona ได้กดหนึ่งเม็ดว่ะผมว่าเล่นโอเคนะเข้ามืออยู่นะ Cantona เนี่ย ไป อ้าวโหส่งบอล จะรั่ว โอเคแม่งเปลี่ยนตัวโคตรนานอ่ะ
Substitution on the field.
โอ้โหจะรั่ว
Number twenty-one,
แสวแก้เกมนะ แก้เกม Cantona แล้วหรือเปล่า
Messi. Number twenty-two, Phil Foden.
ผมว่าผมไม่ปรับเทคนิคหรอกนะผมจะให้เล่นตาม เอ ไอ เลยนะ
Number fourteen, Bruno Fernandes.
ลีลาอีกแล้ว จะทุ่มก็ทุ่มนาทีเพื่อนเมื่อจะเปลี่ยนตัวไม่พอนะ
Number nineteen, Sane.
ลีลาอีกนะเออ
Substitutions taking place.
ยิงให้ยับเลยแล้วกันผมจะไม่ ถ้ากดออกนี่ผมก็จะไม่หยุดอัดด้วยผมจะยิงแม่งต่อเนื่องอ่ะ โอเคไปดิเออครับอ่ายังนึกว่าออกไปแล้วยัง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  แล้วมันจะลีลาทำไมสอนเอาสักลูกไปลีลาเอาสักลูกไปน้องอ่ะพี่ขอสักลูกเนาะสานีมา มาดิมงอะไรที่ Cantona มงอะไรที่ Cantona โอ้โหผมไม่ตรงกรอบมงไม่ตรงกรอบเฉย โอ้โห Cantona จบแล้ว เออผมไม่ได้ดูว่ามี skill มงไหมนะ น่าจะมีนะ หน่อยตีนหนักไปดี หลอดม่วงหายอะครับ ส่งบอลอย่างนี้ก็หายดีครับ อืม Cantona หลอดม่วงคมๆไป อ่า หน้าเดียวโหขนาดนี้หน้าคู่จะโหขนาดไหนวะเนี่ย เล่นแบบคู่กับลูมินิเก้อะไรเงี้ย น่าจะสุดโหดเลย ไปดีบูโน่มาสวย Cantona อยู่ไหนวะ Cantona โอ้โห คิมมินเจโอ้โห ติดเซฟว่ะติดเซฟว่ะ โกเขาเหนียวโกเขาเหนียว โกเหนียวอ่ะเอาสักอีกสักลูกไปน้อง โกเหนียวก็เอาอีกสักลูกไปอีกสักลูกเว้ย โอเค ไปครับ นี่โอ้โหไม่ถึง เออไป สวยครับ เออ Cantona อึ๊บโอ้โห เฮ้ยผมชิบหายแล้วเรวาน เรวานเออ กระตุกกระตุกเอ้ยกระตุกเอ้ย เกมกระตุกเกมกระตุกเกมกระตุกเออเกมกระตุก กระตุกพอดีเลยเมื่อกี้ เออดวงดีดวงดีเว้ย สวย ไปดี เอาไม่ไม่ถึงด้วย เออ ไป โอ้ Cantona
Four added minutes has been indicated.
ทดสี่นาที จับหน่อย ขอทิกได้ไหมล่ะ Cantona อ๋อเอามันโดดข้ามบอลทำไมวะนั่นน่ะ อ่าอันนี้ก็วิ่งลงมาเฉยเอามัวจัดเลยตอนนี้เฮ้ยวิ่งมัวจัดเลยตรงกลาง สวยละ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 โอเค ประมาณนี้นะ Cantona ผมบอกว่าโหดมากนะตัวนี้แบบพลิกบอลอะไรอย่างนี้เร็วมากนะฮะ หาช่องก็ดีนะ เอ ไอ ดีนะ Cantona โอเคก็ประมาณนี้เนาะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับใครอยากผมทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะผมโอเคคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม Cantona ไปหาเปิดมาโหดโหด ไปละสวัสดีครับ